เอาใส่ผู้สาวผู้บ่าวลำเพิ่น โอ้ยเดนางหัวใจบางบ่นอกกำนังเจ้าผู้แก้มไปรวยสาวสนใจเจ้าผู้ลอยองโกไม่คนจ้องสองแนมแล้วบังแก้มบังแก้มสาละน้อบังแก้มกะละลำพังสไตเป็นตาสุนตาบายเปิดบ่ได้กระเพาะแล้วตาเปลวให้แล้วใจสว่างสวยดังตากวางในเทพนิยายเมื่อแล้วจะเลี้ยวมองใจลายเล็บมือใสๆสันวยาบางๆเห็นนางครั้งที่เดินผ่านจะมาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเราบริการทั้งเป็นหนุ่มเป็นสาวใส่เสื้อสวยเป่ามาเป่าเสริมความงามคนตามมาใช้บริการคนตามมาใช้บริการตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลงบางคนคอยจะมาส่งแยงได้กินข้าวแรงจนลูกเมียมาตามความงามเจ้าออกไปไม่เอ็มกาซาความงามเจ้าออกไปไม่เอ็มกาซาซุ้มดาราบากุกก็ยังแผ่หุ่นนางผู้เบาห่างคือพี่เลยลงซุ้มเบาห่างคือพี่เลยลงใจประวงน้ำสาวนางเอาเป็นบ้าเที่ยวมาตัดผมบ่เศร้าเฮ้อเที่ยวมาตัดผมบ่เศร้าผมบ่ธนากระเป๋าเที่ยวมาซอยได้มองแค่วันละน้อยได้ชิมยิ้มวันละน้อยดักแรกตาซอยมาเสริมกำลังใจเสริมพ่อใดมีคนสดใสไปมือหนึ่งหนึ่งแม่นักเอ้ยยามหัวใจหลันถึงยามแฟนสิ่งเคยมาบ่สำนานรถเก่งแวมายามบ่สำนานรถเก่งแวมายามมีแต่คนมาถามหนังคงเป็นผู้หนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยเฮ้อหนุ่มครูก็เที่ยวมาคอยหนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุมสจก็เอาเงินมาทุ่มเฮ้อสจก็เอาเงินมาทุ่มไปที่ลุ่มๆคือหัวใจพี่ชายได้เพียงแอบรักแอบมองแอบไปปองน้องนางสมสวยเสียดายที่พี่ชายไม่รวยถ้าพี่ชายนั้นเป็นคนรวยจะแต่งคนสวยไว้เสริมพี่คนเดียวเที่ยวไปจองเที่ยวไปแล้วมองยามเศร้ายามกำแม่นางเอ้ยยังมีคนนางกลับมาคุยจอบเอาไว้ทุกอย่างอายก็เลยจอยคือสวยคนป่วยคันโชคมออำนวยแนวงามสาวสมสวยที่ป่วยแต่ละเด้อน้อง สิป่วยตาอายแต่นำน้อง เออ
มาเบิ่งลีลาตาฟ้อนจากคนอาบอยเขาแล้วกันค่ะ
คอยว่าสิฟ้อนเกี่ยวเจ้าเมซี
อย่ามาเกี่ยวอย่าพูดเลยเก็บขี้ท่านเศร้าอยู่นี่
หมอคอยอยากเห็นท่านี่อีกไหม
ยามยามแล้ว
เอาอาจารย์เจิดลำเพิ่นในบ่มฟ้อนลำเพิ่นกับเจซีแน่
เอาถือใจเขา โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจานเดี๋ยว เดี๋ยวกูก็หักผักกะเพราไม่ยังน้อยออกอีก
จากแล้วฮะฮาเฮาได้ดีทั้งลำเพิ่นฮาข่อยกับเจ้าไปตั้งคณะลำเพิ่นไหม
อย่าไปแข่งสาวหน่อยถอให้มันดูที่หนึ่งแล้วละท้อพ่อแล้ว
หยองศิลเพชรลำเพิ่นก็ได้ตัวซี
มาเวทีเพิ่งขึ้นร้องหลายเพลงแท้
ฮะ มันเป็นที่เจ้าของลองได้เดือนละสองเพลง
เออบัตรห้องเจ้าของร้องสองเพลงแล้วก็หนีมิดซีดีไปเลยมานี่เอาพ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โม
ครับอานี่คือพระเอกนะครับ ระดับแนวหน้า นะครับตอนนี้ นะครับต้องยกให้บอย พ่อยืนเบื้องอยู่บนเวลา
แม่งครับพ่อเป็นจังไงครับ
ส สอนซ่อนไหล ก็เบื้องบอยทุกปีอยู่เด้แต่ว่าปีนี้เป็นปีของบอยจริงๆนะครับพี่น้องไม่รักแฟนเพลงแฟนหมอลำอันนี้ผมเป็นย่อมันยกกันนะครับดูสัดส่วนแต่ละอย่างเลยนะแขนนี่
<laughs>
เออ
น้อยๆขานี่ก็น้อยๆ
จะเบิ่งเยอะ
หุ่นนี่ก็น้อยๆปีกายนี่บอยใหญ่เด้
ใหญ่
ใหญ่กว่านี้แต่ว่าปีนี้
แล้วนี่ก็ใหญ่คือเก่าพอแล้วนี่
น้อยลงกว่าเก่า
เออเออ
รู้สึกว่านะครับจะเป็นสุดๆปีนี้เป็นเป็นปีปีของบอยสุดๆอีหลี ครับสุดๆจริงๆ
แต่ว่ามีแนวหนึ่งเด้เจซีบอน้อย
อหย่าง
บอกน้อง
ฮะ
นา
บอกน้องเนี่ยนะ
ครับ
ให้เราเห็นคือเจ้าเนี่ยพูดน้อยๆคืออ้ายนี่แหละ
น้องนี่กำลังหนาฮักครับพ่อสไตล์เกาหลี สไตล์เกาหลี
กำลังลดหุ่นกำลังลดหุ่น
นี่แหละ นามันถ้าพ่อเขาว่านาคือกิมจี บ้านเขาเกิดสมพักใส่สมพักใส่แบบพริก
เจซีครับ
จ้ากับคุณอา
อีอีพ่อโทรหาปกติก็โทรถามข่าวถามข่าวกันเรื่อยอยู่
ค่ะ
เมื่อนั้นอีพ่อปรากฏว่าย่องย่องแม่ย่องวางสิละย่องว่าหุ่นดีก็เก้าหนาก็น้อยก็เก้าผมเลยพ่อให้ผมไปขึ้นเวทีน้ำแน่กันเลยวาง
ก็เลยมากโอ้ยขอบคุณขอบคุณหัวหน้าบอยขอบคุณพี่น้องทางใจเกินร้อยเอฟซีสุภูสุขคนกันแล้วกัน
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะตามมา
ครับ
พี่น้องซื้อมาเบิ่งย้อนหลังอีกก็ได้เลยครับพี่น้องนะครับแล้วก็ของหมอลำแต่ละคณะเขาออกมาจัดไลฟ์สดเนาะ
ค่ะ
ครับของพ่อนี่คือนัดกันทุกวันอาทิตย์นะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับพี่น้องผู้หักแพงกับ
ครับ
เตรียมโตอยู่ตลอดคือกันแฟนคลับของศิลปินผู้ไทยเมื่อนี้บอยศิริชัยกลับมาขอฝากเนื้อฝากตัวไว้กับพี่น้องศิลปินผู้ไทยครับขอมาเป็นครอบครัวของอีพอวิรพงษ์คือกัน
ค่ะ
นะครับขันใจก็ลอยจัดกลุ่มปิดก็ไม่ให้กำลังใจเน่เด้อ
ครับ ครับ
ถือเป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนน้ำกันแหละเนาะ
ครับถ้าหากว่านะครับมีรักแฟนเพลงแฟนหมอลำตั้งใจเกินร้อยนะครับมาชมในค่ำคืนนี้ถ้าหากว่าทีมงานศิลปินผู้ไทยต้อนรับนะครับหัวหน้าบอยนะครับต้องต้อนรับทั้งค่ายสแบงนะครับบทเต็มที่ต้องขอกราบประทานอภัยมีรักแฟนเพลงขออีก อี พี หนึ่งก็แล้วกันเนาะ อี พี ต่อไปจะจัดให้ใหญ่กว่านี้นะครับ
พ่อ อันปกติปกติลูกอยู่วงนี่ร้องเทละสองเพลงดิม
แม่บลูก
เมื่อนี้นับกับกลุ่มเปิดนี่เจ็ดเพลง
แต่ว่าเบิ้งมือให้เด้อ
อันนั้นครับพ่อ
อยากไปหาลูกอยู่
ครับครับผมเดี๋ยวผมสิจัดให้พ่อพี่น้องศิลปินผู้ไทยเฮากันย้ายไป
ครับ ครับ ครับ
ไปสมทบกับหมอลำใจเกินร้อยไปแลกเปลี่ยนแฟนคลับกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ให้เว้าน้ำแน่จ้า
โอ้ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
อีแอน
มามาแล้วมาเอาแนวมันไว้มาเอาในมันไปวานมาเอาแนวเป็นตายานไปไว้ทลายผีแน่เด้อค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่มานั่งเป็นแรงใจเข้ามาเบิงเป็นแรงใจจำบึงใช่ได้ไหมไม่จากใจเกิดลอยว่านาบอยเพิ่นได้เอามาปั้นจักเอาฉันไปหยังดอกออกจากว่องเก่าแล้วอยู่จนแขวบ่มีว่องระเบียบตะกี้ไผกับมักฉันหลายวึงใช้ขายความสวยเท่าบ่เป็นดอกเด้อจ้าถูกจ้า
จ้า โอ้ย
บาด
ขขนาดเท่าว่าเป็นเนาะ
อัน
บัดดีปู
โอ
ครับสวัสดีครั้บ
ย
อัน ตาฉันนี่มันถึงนะคะ
ถึงแนวไหน
หูเลยว่าตั้งเพียกมาเกิดอยู่ในโดงน่ะ
เลยลูก
พ่อ
โอ้โหนี่ลูกสะใภ้นะเนี่ย
โอ้ย อย่ามาพร
หูบอเดี๋ยวนี้วาสนาหน้าโลงประสงค์หาแต่กาอ่อนกาแกมีบ่แพ้ดำได้กับบ่เขียวตัวจ้า
ครับ
เข้าใจปะ
น้องนี่นะน้องนี่นะซีนะหนูนี่นะ
โอ้ยอย่ามาน้องเถอะ
เปรียบคือกันกับต้นเสี่ยวเขียวงูบ่เคยใจแต่พัดเป็นภูมิไม่เครือที่เกี่ยวกับบ่มีแต่เป็นบ้างเบื้องกวางปูป่าบ่ลอยลองแต่พัดเป็นบวกน้ำซิ่วกุ้งบ่ลองลอย
เกตซี
จ้า
เอาผ้าน้องมากเบ้าพญาเกี่ยวผู้สาวเบิ่งกันนาสนา
โอ้
มานี่แม่สิสอน
เอา
เบ้าเบ้าน้ำก้นเจซีน้องมาก
ครับ
ว่าน้ำกลแม่เด้อย้ายไปทางหน้า
ครับผม ครับ
โอ้น้อผู้สาวเอ้ย
โอ้น้อผู้สาวเอ้ย
เจ้าผู้สีตัวยรวย
เจ้าผู้สีตุยรวย เอาหัวอย่าง
เอาอร่อยอย่าง
เออ
คันล่องว่ารวยๆมึงก็ต่อไปว่าหนามาคือหีคุ้ยมึงก็ว่าไปเลย ว่า กูจักสิได้ตอบ
เอาไหมเดี๋ยว ซีผ้าน้องเบ้าผ้าน้องเบ้า
ว่า ไอ้หัวหน้าบอยผ้าดีกว่ามันจะสิคือ
ลาเอ้ย
ล่ะเอ้ย
เจ้าผู้อูทู่นา
เจ้าผู้อู่ทู่นา
น้ำหมาเป็นตะเบ้ายาก
หน้าหมาเป็นตะเบายา
แล้วละตีห่อร่องละตี
บ่เอาอีก
เฮ้ยจะ ปากหวานน้องว่าแม่พี่
เออ
ขั้นเจ้าอยากมือนี่
ขั้นเจ้าอยากมือนี่
ให้ทางน้องนั่นนอนลงเด้อ
ให้ทางน้องน้องลงเลย
บ่ต้องนอนก็ได้ดอกค่ะละคุณพี่ขา
ว่าจังไดครับ
ตีหยังข่อยตีหยังเจ้าว่าที่มาตีบาบาข่อยนี่มีสองอันเจ้าก็มีคือกันมันบ่พอสามบา
ครับ
แล้วที่ตีตายหาเห็ดอีหยังนอกคนหรือตีสนาข่อยมุ่นละคือหีควายตู้ <laughs> งามมันแตกหมู่อยู่ละทองพางคือพามตีว่าข่อยบ่งามในอีบาเรียวหิ้วหีนั่งย่องย่อลงของตีนี่ก็ธรรมดาหรือตีว่าแข้งว่าขาข่อยนี่งอข่อยงอกย่ามข่อยเดินคอกยอกประเทมกว่าขาดีพี่ขา
ว่าจังไดครับ
หรือตีว่าโตข่อยพี่นี่อุ้มตุ้มอามตามย่ามข่อยใจเสียยามเจ้าที่หลงว่าเมียจอมพ้นพุ่นใดเหลือเบิ้งเจ้าเน่ งามขากับขนข้างเข้ามีหนวดมีหนวดละจ้องไว้ถาปากขวดที่กองเหล่าสาโท
บ้า
สาโทตัดเข้ามาสองโอกวินเมามองแมง เว้ย
โอ้
โอ้โห
ฝาแฝดตื้นกันปะนี่ ฝาแฝดตื้นกัน
โอ้โห
จะจะมาตื่นอย่างพอ
โอ้โห มองด้านหลังผมดำสาวสุดสวย
อืม
มองผิวด้วยนวลเนียนทั้งเส้นผม มองตูดใหญ่หน้าซอกไซไปนอนดม
เงยงามคืออย่างนี้
ดูหน้านมก็ใหญ่ บักโก
บักกนเมื่อนี้อุตส่าห์เปลี่ยนทรงผมเด้ บางหัวหน้าบอยมาเปลี่ยนทรงผมเป็นแดง
ฮะ กะจางเพราะว่ากูไปจอบเบิ้งมึงเหี่ยวแล้ว
<laughs> ยังยังอยู่ใส่
ยืนเหี่ยวย่องหันกูว่าไม่ค่อนขามาว่
เอ้ยนี่ล่ะ
นั่น
อีซีนะมาหลายอีพี่นี่บ่ได้มาหัวหน้ามากเด้
ฮะ
อยากได้คอยอยากเป็นคู่จิ้น
โอ
อุ้ย
สี่โกะพุเด้
้ ย
มึงจะโวยวายมึงจะโวยวายมันดีแล้วสมัยคู่มือนี่ผู้ยิ่งกับผู้ยิ่งเอากันกับว่าอึดบ่อยาก
เออ เนาะ
คือจังเดี๋ยวนี้แกกูกับไอ้นี่เลย ไอ้มาก ไอ้มาก เว้ากันเป็นกันแต่คันข่อยกับเจ้าได้กันสมมุติเนาะ
ครับ โอ้สมมติครับ
ถ้าเจ้าข่อยกับเจ้าได้กันนี่
ครับผม
บ่ต้องน้อยใจเด้อคันบ่มีลูกเฮาก็ไปเอาหมามาเลี้ยงเป็นลูกก็ได้
โอ้ยอีหล่า
ฮะ
หมาสิได้ใหญ่บ่ล่ะเขาเอามาเลี้ยงนั่น
เอาจังซี่สา
แต่ว่าเอาหมาผูมาเลี้ยงเด้จ้าปู
อย่าเอาหมามาเลี้ยงเถอะ
เอาหยังปู
เอางูเหลี่ยมตัวอันตัวตัวขาวๆได้ไหม
มันมีหมาตัวหนึ่งอยู่เสียมาให้เลี้ยง
ตัวผู้หรือตัวแม่
โอ้ยมันเป็นหมาเถ่า เถ่าคักคักหมาตัวนี้พออีหลี
ฮะเขาก็กูกับมีติ
อุ้ยเถ่าก็เจ้าอีกอายุหน่อยก็เจ้าแต่ว่าเถ่าก็เจ้า
มันเป็นหยังล่ะฮะ
จักจะแตกขี่จะแตกเข่าคือเถ่าครั้งนี้แต่เสร็จแล้วพอ
ไม่หยังล่ะค่ะ
อืออย่างเอาเนี่ย
อันนี้จังวัฏสังขารา
พูด เห็นผัวเก่ามาหลายอย่างหนีสะดาน
อาบาดอันตื่นหยังพอ
เมียนลีติ ผัวเก่าลีติ
เว้ยอย่าว่าถอคันได้ผัวเป็นผู้จังสี่ที ฉันถีผู้ปูดีกว่าค่ะ
ผมก็บ่มั่นใจอยู่เดี๋ยวนี้แต่กี้อยู่น้ำกันไปน้ำกันนั่งรถบัสกับนั่งบอสเดียวกันนี่พ่อ
ฮะ
นี่นี่ครับผู้เนี่ย
ว้ายายบึงเสียสละกันมือใดรถมันแง่กันห้าละมือรถห่างแม่นบ่ยายบึงง่อยอยู่ทั้งหัวเบาะให้ยายดอนนอนทั้งลางพุ่นเด้
โอ้ยปานันติ
อีหลีติทิศ
โอ้ย
โอ
หาเบาไปตัวขั้น้บ่แมนเขาจีว่าอุติเนาะ
อืม
แมน
ผิดกันก็เลยหนีจากกันอยู่คือใดบุ
เอาตีตีตี
พิษมันเป็นหนี้บ่ถึงจักใจได้พอ
ตีไปนี่ผู้จักไส้
แมนเงินหาสิบบาทมันอมเลย
โอ้
อันมือนี้
เป็นให้ปานันเนาะ
มือนี้อีหลาอยากมาหาพอวี่แหม
ครับเป็นไงครับ
อันไอ้บอยเราบ่ได้เอิ้นเด้
ตี
ได้ยินเมื่อคืนได้ยินว่าจะไปวีระพงษ์วีระพงษ์
อืม
ตื่นเมื่อเช้ามาอีหลาก็ลักเขาไปอยู่ในตู้รถแหมรถตู้แหม
รถตู้
ครับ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 
ไปนอนอยู่ใต้เบาะปันใดเนาะสิมาเปิดทั้งหอนทั้งเอาจนว่าฮอดเที่ยงแหม
อืม ครับ
มาเปิดขึ้น จังมาเห็นหนู
ระวางไหน
ฮะ
ระวางไหน
มานอนเห็นอย่างอยู่นี่พะนะ
เออเออ
ทีนี้กันนี้ทำไมลงไปทำไมพะนะ
ครับ
ดาดีดี
แล้วพอวางไหนบ้างนี่
อันยาดาหนูถอหนูได้ยินบาพอพี่นั่นรอไม่ลูกได้รอ
ครับ ครับ
ให้อีหลาไปน้ำเนอีหลาว่าจังสีลา
โอ้
เดี๋ยววึง
เลย อยากไม่เห็นหน้ามาก
ค่ะ มาหอดหลักกดีตัว
เรื่องเจ้านี่เก็บไว้ซะก่อน
ค่ะเก็บ
ข่อยมีเรื่องสำคัญกว่านั้นข่อยเห็นคนที่อยู่ในหัวใจข่อยแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพอขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เออ
ครับ
ขออนุญาตถามแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ตั้งแต่ผมเกิดมาเนาะเห็นตั้งแต่อยู่ระเบียบโทษเถอะพอเอ้ย
เออว่าเป็นหยังดอกลูก
ดอกไม้สองดอกนี่คือสิแมนมาแต่ระเบียบเนาะ
บอจ้ายุระเบียบนั่นใต้ดอกกุหลาบ
เอาเสดอกกุหลาบตีเอาบ่
พ่อมายุใจเกินร้อยนี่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 
เป็นอย่างเป็นอย่างนี้นี่นี่เป็นอย่าง
หนาทั้งสี่ละ
นาเป็นอย่างนี้เป็นอย่าง
บอยู่บ่เศร้าไปไปตลาดไปซื้อดอกอันนี้มาให้หนูแม่พ่อ
นี่นะหาจักซี่นะ
จ้าหนูได้มาแรกก็ถือว่าเป็นมูลเป็นมั่ง
ก็เลยบ่ป่าบ่ถิ่มจักเทีย
บ่ถิ่มจ้าเทียเป็นถือว่าเป็นมรดกเป็นมูล
เอาเอาจากซี่เด้อ
เอาจังไหน
ขันขันมาฮอดแล้วขันมาฮอดบ้านศิลปินผู้ไทยแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อพ่อพ่อกอดอะไรจังสี่พ่อก็คือพ่อดมแก้มหนูแน่
ครับ โอ้ยเนาะ
โอ้ย
ก็คือว่าเป็นลูกไผ่สัน
เอาลูกไผ่กะสิเป็นยังย้ำย้ำผัวบ่อยู่กะสิปูต้นเนาะ
โอ้ย เออหอมก็หอมซะดอก
พ่อพ่อพ่อ
เฮ้ย
เจ้าจะเป็นไก่กินสมพานวัดเด้อ
นี่
โอ้
แต่ว่าอย่ามีน้ำฝากเด้
ย
มีน้ำฝากลูกไผ่
จ้า
หมาก็บ่เอา งูเพียกก็บ่เอา
จ้า
อยากได้อะตัวเป็นน้อยๆแม่บ่อยตัวไม่หนังกูเลยตัวน้อยตัวเป็นหนามไม่ล่ะมินตีมินตัวน้อยไหม
เม่นเต เม่นแม่นบ่ครับ
ตัวเฮีย
มินขันเสียวหลานไม่พอเดียวตัวเป็นมินเด้อหล่ะเด้อ
อีหยังก็
มินมินมินตัวน้อยเป็นหนามแหม
เมนหน้าตาคือกันกับหนูดิบ่
แม่น ครับพ่อหลาแต่ว่าคือว่าเสี่ยวหมาไม่เลี้ยงว่าเสี่ยวหมามาเฮ็ดลูก
อ๋อจ้าจ้า
พ่อบ่อยากได้หมา
จ้า
งูเพียกพ่อก็บ่อยากได้พ่ออยากได้มินตัวเป็นหนามนั่นแหมไม่เห็นหลานสิเด้
จ้าโอ้ยว่าเป็นหยังดอกพ่อขออย่างเดียวจะเอาเอื้องมาให้ก็แล้วกัน
แม่นบ่เอาสาวสางกันนั่นน่ะหนางหั่ง